อันนี้เป็นการทดลอง ระบบส่งพลังงานไร้สาย สำหรับชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ตัวที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเป็น power source นะครับที่สามารถปรับค่าได้ นะครับเป็นแหล่งจ่ายไฟ 3 เฟสขนาด 30 กิโลวัตต์ maximum นะครับ จากนั้นเราก็จะ ต่อเข้ากับระบบ Resonance Inverter ของเราที่ วิจัยและพัฒนาขึ้นมานะครับ โดยสามารถจ่ายกำลังงานได้สูงสุดประมาณ 20 กิโลวัตต์ นะครับ แต่ที่เรา ทดลองนะครับสามารถวิ่งได้ถึง 19 กิโลวัตต์นะครับเนื่องจาก limit ของเครื่องมือวัดเราไปไม่ถึงนะครับ Power Analyzer เราวัดได้แค่ limit แค่ 50 แอมป์นะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะ ไปถึง maximum ที่ 20 กิโลวัตต์ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว สร้าง เขาความถี่สูงนะครับ จากนั้นก็จะ เป็นขดลวดนะครับข้างล่างที่ท่านเห็นเนี่ย จะเป็นขดลวด นะครับขดลวดตัวส่ง แล้วก็ด้านบนจะเป็นขดลวดตัวรับนะครับ ส่วนกล่องด้านบนก็จะเป็นส่วนของ Rectify นะครับเมื่อส่งสัญญาณ เมื่อรับสัญญาณแบบไร้สายมานะครับเราก็จะ ทำการ Rectify นะครับ แล้วก็ทำการวัดโดยใช้ เครื่องมือวัดกำลังทางไฟฟ้านะครับเป็น Power Analyzer นะครับของ Yokogawa รุ่น WT 1806E นะครับ ซึ่งเราจะใช้วิเคราะห์ หาประสิทธิภาพ นะครับวัด power วัดกระแสและแรงดันเพื่อหาประสิทธิภาพรวมของระบบ นะครับนอกจากนั้นเราจะมี ออสซิลโลสโคป นะครับที่สามารถวัดได้พร้อมกัน 4 Channel นะครับที่ท่านเห็นอยู่ด้านบน Channel ที่ 1 กับ Channel ที่2เนี่ยนะครับจะวัด แรงดันนะครับแรงดันเนี่ยจะเป็น pulse ความถี่สูงนะครับขนาด 30 กิโลวัตต์ โทษทีนะขนาด 30 กิโลเฮิรตซ์ นะครับประมาณ 30 กิโลเฮิรตซ์แล้วก็ ตรงที่เป็นคล้ายๆสัญญาณไซน์จะเป็นกระแส นะครับส่วน ช่องที่ 3 กับช่องที่ 4 จะเป็น แรงดันและกระแสทางด้าน output นะครับที่ส่งไปที่โหลด นะครับโหลดของเราตอนนี้ใช้เป็น DC Electronic Load นะครับที่ท่านมองเห็นอยู่ไกลๆนะครับจะเป็น DC Electronic Load ขนาด 30 กิโลวัตต์เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็คือภาพรวม ของระบบ ทดลองนะครับการส่งพลังงานไร้สาย นะครับ